ออกไอเทมแบบโหดนะฮะ ก็คือออกไอเทมฟาร์มถึง 4 ชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลวทาน แล้วก็โซลิเวอร์นะครับ รวมไปถึงโลกิเคิร์ดนะครับ และชิ้นสุดท้ายก็คือไฟสตอมโบนั่นเองนะฮะ ปล่อยให้เขาตีคีปตัวนี้ไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้า buff แดงนะครับ ซึ่งคิวมันก็ฟาร์มนะ เวทเลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับผมก็สวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับก็มาอยู่กันใน channel ของอาร์พีเจวูกันนะครับผมอ๋อฮะ อะไรวะเนี่ย โอเคนะครับในวันนี้นะฮะเราก็จะพาทุกคนนะครับมารับชมนะครับคอนเทนต์สุดเทพเลยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็จะเล่นเจ้าตัวของนาคอสนะครับผมโดยการที่ออกไอเทมแบบโหดนะฮะ ก็คือออกไอเทมฟาร์มถึง 4 ชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลวทาน แล้วก็โซลิเวอร์นะครับ รวมไปถึงโลกิเคิร์ดนะครับ และชิ้นสุดท้ายก็คือไฟสตอมโบนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับผมก็จะออกของฟาร์มถึง 4 ชิ้นเลยนะฮะสำหรับในวันนี้นะฮะ จะเป็นยังไงนะครับสำหรับในการออกไอเทมแบบนี้นะฮะ และเพื่อนร่วมทีมนะฮะอาจจะงงเหมือนเดิมนะครับ challenge หรือคอนเทนต์แบบนี้มันจะทำให้ทีมชนะได้หรือเปล่านะครับผมก็จะลง rank เลยนะครับผมโอเคเนาะ โอเคลง rank ไปเลยดีครับโคตร toxic นะฮะเฮ้ย <laughs> โอเคนะฮะก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปเต็มกันนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับใครมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปนะครับผม และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปลุยกันเลยนะครับ ก็มาอยู่กันหน้าดับตัวละครนะครับผมก็จะเลือกตัวของนาคอสนะครับผมซึ่งเพื่อนน่าจะตกใจเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับในการเล่นนาคอสถ้าผมออกไอเทม 5 ชิ้นนะทุกคนจะต้องตะลึงแน่นะฮะสำหรับในเพื่อนร่วมทีมนะว่าออกไอเทมบ้าอะไรนะฮะ เราก็จะเริ่มการฟาร์มตรง buff blue นะครับสำหรับตัวของนาคอสและผมก็จะไปเวทเลยละกันนะฮะ ไม่แน่ใจว่าจะเวทไหวหรือเปล่านะครับแต่ผมก็จะไปเวทนะ ตายเป็นตายฮะอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเหมือนมีคนเข้ามาวะ โอเคเขา skill ไม่โดนแล้วแต่เราก็เสียเลือดนิดนึงนะ ซึ่งอฟอเรนมันทำอะไรบ้างล่ะ ปล่อยให้เขาตีคีปตัวนี้ไปละกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้า buff แดงนะครับซึ่ง skill มันก็ฟาร์มนะ นี่ไหวนะฮะไหวและไหวชิวไหวชิว ไหวชิว first blood นะครับแบบตึงๆเย้มันตายแล้วโอเค ผมกระโดดอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคฮะแท็กคลิปเพื่อนตรงกลางดิเฮ้ย ได้แล้วนะโอ้โหโอ้โหโดนเกี่ยวเกือบตายฮะ โอ้โหไม่น่าเข้าไปเลยนะครับผม นี้เราก็จะไม่ออกรองเท้านะฮะ ไม่แน่ใจว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับผมเฮ้ย ได้ผมว่าได้เล่นนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผม ตีตัวของมังกรกันนะฮะ ไมโอเหมือนอยากจะเข้ามานะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะไหวแล้ว เอาแม่งก่อนเลยละกันนะครับผมKO ฮะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับทำเป็นจาฮาโตริเฉยนะฮะ ตามบัฟฟ้าก่อนนะ โอเคฮะเราไปแท็กคีเพื่อนตรงกลางนะครับผม ผมได้ตัวของเลเวอร์ทาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ผมก็จะเข้าไปเวทอีกรอบนึงมันไม่ตี ผมไม่มีพนิษด้วยแหละไปแย่งได้ไหม เนี่ยไปไหนเนี่ย แต่จะได้นะฮะผมจะไล่สุดขอบฟ้าเลยเพื่อไปหาเธออะไรเนี่ย ปึ๊บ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  นี่ไงเป็นอันติเมตแบบตึงๆอะครับน้องๆโอเคครับผมก็จะไปป่วนบัฟมันสักหน่อยแล้วกันนะฮะ เพื่อความตื่นเต้นอะไรวะเนี่ย มันไม่จะฟาร์มละ สวัสดีครับผมเจ้าฟิว ฟิวไปไหนฟิว เอา นี่ไง แล้วนี่ไง แล้วผมถอยมาก่อนนะครับ ไปตรงกลางดีกว่านะฮะ เราเป็นนาคอสที่แบบพิวที่สุดนะฮะนี่อันติลำลำตึงตรึงไปมาเลยครับมาเลยครับอยากโดนติว่ะ ไม่กดแข่งด้วยโอเคเป็นที่ร้อยนะฮะ จัดไป6คิวนะครับสำหรับไอเทมลับของนาคอส วิ แม่ง ขึ้นของผิดนะฮะ เดี๋ยวผมจะต้องออกของฟาร์มอีกชิ้นหนึ่งนะเฮ้ย นี่ไง นี่แบบเป็นตรึงนะฮะ
ว้าว
ออกของฟาร์มอีกชิ้นดิเพื่อน มา ไวโอปะฮะไวโอฮะข้างล่างไวโอเราน่าจะโหดกว่า สวยงามครับผม ก็ฟิวทำอะไรล่ะอยากโดนนะเพื่อน อยากโดนนะเพื่อนไม่อไม่ไหว ไม่ไหวจริงฮะเดี๋ยวเราถอยก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็น่าจะได้โซลิเวอร์อีกไม่นานฮะ ไปตรงกลางแม่งเดือดครับนะครับแต่ผมจะไม่ไปบวกนะ มันเยอะมากต้องปล่อยเพื่อนให้ตายไปก่อนนะฮะ โอเคครับผมจัดการตัวของแจ็คนะ ไอ้บ้านี่เล่นอยู่คน เดียวเปรียวๆนะฮะ Legendary ของเรานะครับผม เฮ้ยโอ้โหไม่เอาป้อมตรงกลางเฉยฮะ โอเค ออกไปซัมโบต่อนะฮะ โอ้โห แม่งเอ้ย ไม่ได้คิวไม่ได้คิวเขาเลย จริง เฮ้ยล้ำสุดว่ะ น้องโอ้โหโหดเกินน้องชาย โอเคฮะเกือบตายเกือบด้องนะฮะ มา ของฟาร์มชิ้นที่3ของเรา เฮ้ยตีมังกรเลยละกุลนะฮะ ข้างล่างมันเยอะจัดนะฮะแต่เราไม่ไป ต้องฟาร์มให้ได้ของฟาร์มนะครับผม ผมก็จะได้ของฟาร์มอีก1ชิ้นนะฮะ มาดูกันว่าของฟาร์มชิ้นที่3มันจะทำให้ผม ได้คิวกี่ตัวนะฮะ มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ลุยกันต่อครับผมไปสังหารตัวของซิวดีกว่านะครับ นิ่มๆนะฮะ ซิวนิ่มๆเลยบอกก่อนเลยนะฮะ ว่านิ่มยากนะฮะเฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยตีบัฟฟ้าเฉยนะ เราลุยกันต่อครับกับไอเทมชิ้นสุดท้ายนะ นี่ไงไม่ต้องถึงมือพี่ไอ้น้อง โซลิเวอร์โลกิเคิร์ดจงมานะฮะ ไป เราเป็นนาคอสสายสมดุลนะฮะซึ่งมีครบทุกรูปแบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งเวททั้งกายภาพและรวมไปถึงของแท้งนะฮะส่วน ปาดอีกหนึ่งทีแล้ว มาไม่ทัน เกือบตายนะฮะทำอะไรก่อนเมื่อกี้ โอเคผมไปดันคีปข้างบนก่อนนะฮะ โอ้โหอย่างนี้เราก็ไม่ได้อยู่ ครบทีมอ่ะสินายไปเอ็นอย่างนั้นน่ะโอ้โหแต่เราออกของครบแล้วนะ ไม่เป็นไรฮะเพื่อนเราเหมือนอยากจบเกมนะครับ สังหารอีกทีหนึ่งแล้วเพื่อนก็ตีป้อมนะฮะ โอเคนะครับก็ได้รับชัยชนะนะฮะเป็นที่เรียบร้อยมาดูกันว่าผมจะได้ MVP หรือเปล่านะครับแต่น่าจะได้นะครับเพราะว่าเราออกไอเทมสุดตึงมาขนาดนี้นะฮะ ก็อย่าไปทำตามนะครับทุกคนนะฮะ ไม่ได้ MVP โอเคฮะไม่เป็นไรฮะ ก็ได้รับชัยชนะก็ถือว่าดีแล้วนะฮะ ฝากทุกคนนะครับอย่าไปทำตามนะครับคลิปนี้ก็มาทำแบบปั่นๆเฉยๆนะฮะก็ถ้าใครชอบในคอนเทนต์แบบนี้นะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับใครมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์นะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะฮะใครไม่ได้ดูคลิปเก่าๆของผมก็ สามารถเข้าไปดูในช่องของผมได้เลยนะครับผมวันนี้ขออนุญาตลากันไปเพียงแค่นี้ละกันนะฮะทุกคน